เฟิร์ส ดาวTikTok เข้าแจ้งความหลังถูกสามีชาวเยอรมันยักยอกทรัพย์หอบหนีสูญเงินนับล้านกลายเป็นประเด็นร้อนให้ได้ขึ้นโรงพักเข้าแจ้งความกันค่ะสำหรับเฟิร์สวนัชพรคำเจริญหรือเฟิร์ส ดาวTikTok ค่ะโดยล่าสุดเจ้าตัวได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะหลังถูกสามีชาวเยอรมันของตนเองค่ะหลอกโดยสามีค่ะได้ตั้งชื่อของตัวเองเป็นกรรมการในบริษัทค่ะรวมถึงมีอำนาจในการลงนามเอกสารต่างๆแต่เพียงผู้เดียวจนเกิดเป็นเรื่องราวค่ะให้สามีได้โอนเงินหนีไปจำนวนกว่า แปดล้านห้าแสนบาทโดยก่อนหน้านี้เฟิร์สก็ได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลในคดีแพ่งและอาญาค่ะโดยทราบว่าสามีโอนเงินออกไปทั้งบัญชีตัวเองและบุคคลที่สามจนหมดบัญชีส่วนเงิน แปดล้านห้าแสนบาทเฟิร์สสามารถโทรอายัดบัญชีได้ทันแต่สามีก็ติดต่อมาค่ะเพื่อขอหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามีไม่ได้ลงทุนอะไรเลยซึ่งเฟิร์สยังบอกอีกด้วยละค่ะว่าส่วนตัวค่ะรู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องความไม่ปลอดภัยค่ะและเกรงว่าจะได้รับความเสียหายแก่ร่างกายและทรัพย์สินจึงได้เดินทางมาแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะเราไปฟังเฟิร์สค่ะพูดถึงรายละเอียดของเรื่องนี้กันเลยค่ะ
คือวันนี้มาลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ว่าเราเกรงกลัวการถูกทำร้ายและการขโมยลูกสิ่งที่เรากลัวที่สุดเพราะเขาแจ้งว่าเขาจะบินกลับมาไทยเพื่อที่จะมาเคลียร์กับเรา แต่ในที่สุดเขาก็ไม่กลับมาตอนนี้เฟิร์สไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่เฟิร์สก็ต้องระวังตัวไว้ก็คือขอให้มาลงบันทึกประจำวันไว้อะค่ะจะเรียกว่าเป็นการยักยอกทรัพย์ได้ไหมคะเพราะว่าก็คือสามีเนี่ยได้ทำการโอนเงินออกไปทั้งบัญชีตัวเองแล้วก็บุคคลที่สามออกไปจนหมดบัญชีบริษัทหมดไม่ได้ก็คือเหลือให้เรา ห้าพัน บาท
คือน้องเฟิร์สเนี่ยจะเป็นเด็กผู้หญิงที่อายุ สิบเก้า ปี ทีเนี้ยเริ่มต้นเริ่มทีเนี่ยคือเฟิร์สเนี่ยเปิดบริษัทขึ้นมาเพื่อที่จะทำการขายของ และทางสามีเนี่ยก็ด้วยความที่อาศัยความเป็นเด็กของน้องเนี่ยบอกว่าอยากจะให้น้องเนี่ยเป็นเออเป็นไม่ต้องเป็นกรรมการหรอกขออนุญาตเป็นกรรมการเพียงคนเดียว และทีเนี้ยเนี่ยน้องเขาก็ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าแบบเออมันไม่เป็นไรเพราะว่าทำไลฟ์สด และไปไปมามาคือวันหนึ่งที่เฟิร์สบอกว่าวันนี้เฟิร์สหารายได้ได้จำนวนหนึ่งแล้ว อยากจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองก็คือบ้าน แต่สามีบอกว่าไม่ไม่เอาไม่อยากซื้อไม่อยากซื้อทำไมก็ไม่อยากซื้อ แล้วก็เลยมีความเฮ้ยขอตรวจสอบหน่อยว่าทำไมเราถึงใช้เงินไม่ได้เป็นยังไง ก็เลยไปพบว่าทางสามีเขาอ่ะได้ไปทำอำนาจในการลงนามของบริษัทเป็นชื่อเขาแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยมีการไปแก้เอกสารในระหว่างที่กำลังแก้เอกสารเนี่ยสามีเขาก็ได้ทำการโอนเงินทั้งหมดบัญชีเป็นจำนวนเงิน แปดจุดห้า ล้านบาท โอนไปที่บัญชีของผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็โอนไปที่บัญชีของตัวเอง และน้องเฟิร์สก็ไม่ได้รู้เรื่อง เพราะว่าในวันนั้นนะคะ หลังจากที่เขาสั่งยอมเซ็นเอกสารแก้นะ ยอมเซ็นเอกสารแก้เหมือนยอมเซ็นแล้วอีกวันหนึ่งเราต้องไปดำเนินเรื่องใช่ไหมคะ ในระหว่างที่เราดำเนินดำเนินเรื่องเนี่ย ทางสามีเขาก็อ่ะโอเคเดี๋ยวจะไปทำธุระ แล้วก็โอนเงินตอนเช้า ตกตอนเย็นปุ๊บก็บินกลับเยอรมันเลยว่าจะทำยังไงก็เดินเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็พยายามแจ้งแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปอายัดทันเราไปอายัดทันแล้วเราก็ได้พบว่าบัญชีของที่เขาโอนไปเนี่ยเป็นบัญชีของผู้หญิงอยากจะให้ช่วยกันเพราะว่าทางน้องเองอ่ะได้ติดต่อไปหา แล้วผู้หญิงคนนี้ก็คุยกับน้องใน Facebook ใช่ไหมลูก
ใช่ติดต่อไปแล้วเขาก็บอกว่าโอเคถ้าจะเอาโอนเงินคืนก็แต่ว่าบัญชีตอนนี้โดนอายัดนะทำอะไรไม่ได้ซึ่งเราก็ อายัดก็เราก็ไม่แก้แน่นอนอ่ะเพราะว่าเราถ้าเราแก้ไปเราก็ไม่รู้ว่าเงินจะหายไหมค่ะ
ค่ะประเด็นคือความน่าสงสัยคือไม่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้ตอนแรกรับเป็นเพื่อนแต่ตอนนี้คือเหมือนบล็อกหรือ unfriend หรืออะไรใช่ไหมเลย
unfriend ออก
unfriend ออกอันนี้คือเราก็ไม่แน่ใจว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะคะแล้วก็ยังไม่แน่ใจเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะความสัมพันธ์เป็นยังไงแล้วก็คือทราบมาคือผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ไทยด้วย
ถ้าเกิดว่าเราได้เงินคืนแล้วอะไรยังไงมาเคลียร์กันตกลงเฟิร์สยินดีที่จะให้เขาล้านหนึ่งเลย
น้องเป็นเด็กแล้วน้องจะต้องแบบต้องตามต้องคอยตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแค่อยากให้เขารู้ว่ามันมันเป็นจำนวนที่เยอะมากแล้วนะกับหนึ่งล้านบาทเนี่ยกลับมาเคลียร์เหอะแล้วก็คือเรื่องลูกอะอย่าเอามาเป็นประเด็นแล้วก็มามาต่อรอง จริงๆเพราะว่ากลัวที่สุดคือที่น้องออกมาเนี่ยน้องกลัวที่สุดแล้วอยากให้พี่ๆช่วยเป็นหูเป็นตาก็คือว่าการที่แบบ ถ้าเกิดเขาขโมยลูกเฟิร์สจริงๆอ่ะเพราะว่าน้องจริงๆอ่ะก็เป็นช่วงๆนะคะดีขึ้นเป็นช่วงร้องไห้เป็นช่วงกลางคืนเนี่ยจะนอนไม่ได้เพราะมันเข้าใจใช่ไหมคะว่าคนที่แบบเคยมีคนอยู่ข้างๆตัวแล้วแบบวันหนึ่งคือโดนเขาหักหลังแล้วต้องมานั่งดูลูกแล้วทุกวันที่เขาต้องแบบ ต้องดูลูกต้องเลี้ยงลูกเนี่ยมันมัน มันค่อนข้างแบบ suffer มากๆดังนั้นแล้วค่ะอยากให้ถ้าเขาดูคลิปนี้หรือเขาดูอะไรสดนี้หรือเขาดูอะไรจากตรงนี้ก็แล้วแต่อยากจะบอกว่า กลับมาแก้ไขให้มันถูกต้องดีกว่าเรื่องทุกเรื่องมันจะพังทลายลง แล้วก็อย่าพยายามอย่าพยายามทำอะไรให้มันแบบ เพื่อตัวเองเพราะว่าถ้าวันที่คุณจะทำเพื่อลูกอ่ะคุณจะไม่เพราะมันนี้เป็นคำกล่าวของพี่เลี้ยงนะคะก่อนที่เขาจะไปคือเขามาเขามาจ้องดูลูกเขาอยู่สักระยะหนึ่งก่อนที่เขาจะเดินออกไปข้างนอก แล้วพอเขาจ้องเนี่ยคือไม่สงสารเด็กหรอ ก่อนที่คุณจะก่อนที่คุณจะบินหนีนอกประเทศอ่ะคุณไม่สงสารเด็กหรอ รีบไปรีบไปแม้กระทั่งพาสปอร์ตยังทำไม่ทันเลยอ่ะไปแจ้งไปแจ้งเขาเรียกว่าอะไรนะลูก
เขาไปแจ้งเขาเรียกน่าจะสถานทูตขอเอกสารด่วน
เพื่อจะบินกลับตอนนั้นที่บินไปอ่ะคือคือเราไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไรแต่สำหรับเราเราเรียกว่ามันเป็นการเลือกเลือกเงินไม่ได้เลือกครอบครัว
บินกลับเลย
ถ้าเลือกครอบครัววันนั้นนะที่คุณมองหน้าลูกคุณจะไม่นะเพราะว่าตัวน้องเฟิร์สเองอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบ เฮ้ยจะเลิกหรือจะอะไรหรือจะอะไรเงี้ยแค่ต้องการแค่บริษัทเนี้ยมันจะต้องถูกต้องเท่านั้นเอง